cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino ดับเบิลยู ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ Ethernet Network Arduino Module โมดูล Ethernet ส่งข้อมูลผ่านสาย Lan เปิดปิดไฟผ่าน Wi-Fi มือถือกันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน Arduino ดับเบิลยู ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ Ethernet Network Arduino Module โมดูลอินเทอร์เน็ต ส่งข้อมูลผ่านสาย Lan เปิดปิดไฟผ่าน Wi-Fi มือถือนะครับ โอเคครับ เรามา ดูกันนะฮะว่าเป็นยังไง ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับลิงก์หนึ่งลิงก์นะฮะซึ่งเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ Library ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปยังลิงก์ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราได้นำไฟล์ Library มาฝากเอาไว้ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปที่ปุ่มดาวน์โหลดที่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ Library เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ให้ผู้ใช้งานเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้ หรือว่าถ้าผู้ใช้งานท่านไหนไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยตั้งค่าปลายทางของการดาวน์โหลดไว้ที่โฟลเดอร์ไหนนะฮะ ในกรณีที่ผู้ใช้งานใช้เป็นเบราว์เซอร์ Chrome เหมือนกับในวิดีโอนี้ ให้ผู้ใช้งานเลือกไปที่ไอคอนรูปดาวน์โหลดที่ตรงนี้นะฮะ จากนั้นกดคลิกเข้าไป มันจะปรากฏชื่อไฟล์ที่ทำการดาวน์โหลดไว้เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมา ถ้าเป็นไฟล์ล่าสุดจะมีข้อความเสร็จสิ้นตรงนี้ แต่เกิดว่าเป็น ไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้สักระยะแล้วมันจะขึ้นเป็นตัวเลขนาทีชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นของอีกวันเนี่ยมันก็จะไม่แสดงในนี้นะ ต้องไปดูอีกอันหนึ่งแต่ว่าเราไม่ต้องสนใจตรงนั้น เราดูแค่ในส่วนนี้ก็พอนะครับ ชื่อตัวเป็นตัวนี้นะ จากนั้นนะครับเลือกไปที่ไอคอนรูปโฟลเดอร์ที่ตัวนี้กดคลิกเข้าไป มันจะพาผู้ใช้งานเข้ามาในโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้นั่นเอง เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้แล้ว ผู้ใช้งานจะพบกับไฟล์หนึ่งไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานทำการแยกไฟล์มาได้เลยนะครับสำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราเป็นครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่จะต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือ WinZip นี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าทำการติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือว่า WinZip ไว้ในเครื่องเราก็ทำการแยกไฟล์มาได้เลย เมื่อทำการแยกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้โฟลเดอร์ออกมาสามโฟลเดอร์แบบนี้ ซึ่งจะเป็นโฟลเดอร์ Library ทั้งหมด ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy หรือ Cut โฟลเดอร์ทั้งสามนี้จะเป็น Copy หรือว่า Cut ก็ได้นะฮะ และนำไปไว้ใน Document เข้าไปในโฟลเดอร์ Arduino และเข้ามาในโฟลเดอร์ Libraries เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ Libraries แล้วให้ผู้ใช้งานทำการวางตัวโฟลเดอร์ Library ทั้งสามนั้นลงไป โดยรวมนะฮะจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้วขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการย้อนกลับเข้าไปในหน้าบทความอีกครั้งหนึ่ง เมื่อการย้อนกลับเข้ามาในหน้าบทความแล้วนะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างนะฮะจนไปถึงข้อที่ห้า ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งตัว ซึ่งโค้ดตัวอย่างตัวนี้นะเป็นตัวแรกเพราะในบทความนี้ใช้สองโค้ดนะสำหรับโค้ดตัวแรกนี้นะฮะจะเป็นโค้ดในการหา ไอ พี address ไอ พี address ที่ได้มาจากเราเตอร์ที่ส่งมายังตัวโมดูลนั่นเองนะครับ ไอ พี address เราไม่สามารถกำหนดเองได้ และในบางครั้ง ไอ พี address ก็จะเปลี่ยนไป ดังนั้นแล้วในการใช้ งานพวกโมดูลประเภทนี้ ให้ทำการเช็ค ไอ พี ก่อนทุกครั้งนะฮะโอเค นี่จะเป็นโค้ดสำหรับการเช็ค ไอ พี เนาะก็ทำการ copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วนำไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่อกับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Port แล้วทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่อกับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino ยู เอ็น โอ อาร์ สาม นะฮะที่เลือกเป็น Arduino ยู เอ็น โอ จากนั้นทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนแล้วเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรที่นี้ก็ได้เหมือนกันนะ จะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จก็จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรมอ่าเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น เก้าพันหกร้อย นะครับ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วจะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor จะปรากฏ ไอ พี address ขึ้นมา ซึ่ง ไอ พี address ตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวที่เราจะนำไปใช้ในการสร้างเว็บเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาหนึ่งตัว กดไปที่แถบเมนูไฟล์ที่ด้านบนแล้วเลือกมาที่เมนู New ก็ได้ หรือว่าจะกดไปที่ไอคอนรูปเอกสารที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค เมื่อทำการเปิดหน้าโปรแกรมขึ้นมาอีกหนึ่งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการย้อนกลับเข้าไปในหน้าบทความ เมื่อทำการย้อนกลับเข้ามาในหน้าบทความแล้วนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างนะฮะจนไปถึงข้อที่ สิบหก แต่ว่าก่อนที่ถึงตรงนั้น ทางเราอยากให้ผู้ใช้งานดูตรงนี้เล็กน้อย จะเห็นได้ว่าในช่วงที่ทำบทความ ไอ พี address ที่เราได้มาจะเป็น สี่สิบเก้า ซึ่ง ไอ พี address ที่ให้มาตอนนี้เป็น สี่สิบ ซึ่ง ไอ พี address มันเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไว้นะว่าก่อนที่จะใช้งานพวกโมดูลประเภทนี้ทุกครั้งเนี่ย เวลาจะไปใช้เป็นแบบสร้างเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ให้ทำการเช็ค ไอ พี ก่อนทุกครั้งนะฮะ เพราะบางที ไอ พี มันก็จะเปลี่ยนไป อันนี้เราใช้เป็นบอร์ดตัวเดิม โมดูลตัวเดิมเลย เราเตอร์ตัวเดิม คอมพิวเตอร์เครื่องเดิม แต่ว่า ไอ พี เปลี่ยนนะครับ ดังนั้นแล้วก่อนที่จะนำไปใช้งานก็เช็ค ไอ พี ก่อนเนาะโอเค ต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานเลื่อนไปถึงข้อที่ สิบหก เนาะเลื่อนหน้าบทความไปถึงข้อที่ สิบหก จะมีโค้ดตัวอย่างหนึ่งตัว ซึ่งโค้ดตัวอย่างตัวนี้จะเป็นโค้ดในการสร้างเว็บเซิร์ฟเวอร์นะเป็นโค้ดตัวอย่างที่ใช้สร้างเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เราได้ทำเอาไว้ <coughs> ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี หน้าจอ Serial Monitor ตรงนี้ปิดไหม ถ้าใครจำได้ก็ปิดไป ถ้าใครจำไม่ได้ก็เปิดไว้ไม่มีปัญหา หรือว่าถ้าใครอยากปิดก็จดๆไว้ก่อนก็ได้นะครับเผื่อลืม แต่ว่าก็จำไม่ยากหรอก หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง ปกติ ถ้าถ้าเป็นปกติเนาะ ถ้าในประเทศไทย ถ้าเป็นในประเทศไทยเนี่ย สามจุดนี้จะไม่เปลี่ยน ที่เปลี่ยนจะมีแค่ด้านหลัง หรืออย่างเก่งนะ ก็สองจุดนี้ไม่เปลี่ยน จะเปลี่ยนแค่สองตัวนี้ เราก็จำแค่สอง สองตัวหลังพอนะฮะ เออ นี่เป็นหลักการจำง่ายๆสำหรับในประเทศไทยนะ โอเค เมื่อทำ เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมานะฮะ ก็อัปโหลดโค้ดลงไปอีกรอบนึงเลย แล้วก็รอมันอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดแป๊บนึงโอเค เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยนำตัว ไอ พี address ตัวนี้ไปใส่ไว้ในเบราว์เซอร์นะครับ ในส่วนของช่อง ยู อาร์ แอล นะ ช่องค้นหา ยู อาร์ แอล ไม่ใช่ช่องค้นหาของ Google เด้อ ไม่งั้นมันจะหาไม่เจอ มันกลายเป็นให้ Google เนี่ยช่วยค้นหาเป็นแบบลิงก์ต่างๆนะไม่ใช่นะที่เราต้องใช้คือด้านบนตรงนี้ เอาไว้ใส่ ยู อาร์ แอล ก็อย่างที่บอกไปครับ มันจำง่ายๆ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุด อันนี้ของเราเป็น สี่สิบ นะเป็น สี่สิบ แบบนี้ก็กด enter ลงไป มันจะพาเราเข้ามาในหน้าเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เราได้สร้างเอาไว้แล้วนั่นเองนะที่เราได้เขียนไว้ในโค้ดนั่นเอง Ethernet แอล อี ดี Control จะมีปุ่มให้กดอยู่สองปุ่ม ปุ่มแรกเป็น แอล อี ดี หนึ่ง on แล้วก็ปุ่มสองจะเป็น แอล อี ดี หนึ่ง off เอาไว้สำหรับการควบคุมไฟ แอล อี ดี นั่นเองมาเดี๋ยวลองกดดู กดไปที่ปุ่ม on ไฟ แอล อี ดี ติด กดไปที่ปุ่ม off ไฟ แอล อี ดี ดับแบบนี้ ต่อมาเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบในโทรศัพท์มือถือนะฮะ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่า โมดูลตัวนี้อินเทอร์เน็ตแบบนี้สามารถใช้ได้ในวง Lan หรือคือสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ นะแต่ว่ามีข้อจำกัดคือนะมีข้อจำกัดนะ ข้อจำกัดก็คือจะต้องใช้ Wi-Fi ตัวเดียวกัน โมดูลตัวนี้นะสาย Lan ตัวนี้มาจากเราเตอร์ตัวไหน สมมติว่าสาย Lan ตัวนี้มาจากเราเตอร์ที่จ่าย Wi-Fi ที่ชื่อว่า cybertice Wi-Fi ที่โทรศัพท์มือถือเชื่อมต่ออยู่ ก็ต้องเป็น cybertice ด้วยเหมือนกัน ถึงจะสามารถใช้งานเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้ อันนี้จะเป็นในส่วนของเรื่องของ Ethernet นะ ไม่เกี่ยวกับพวก อุปกรณ์ ไอ โอ ที ไม่เกี่ยวนะ นี่จะเป็นในส่วนของ Ethernet Lan โดยเฉพาะเลยนะต้องใช้เป็น Wi-Fi ในวง LAN เดียวกันเท่านั้น นะฮะโอเค อันนี้เป็นโทรศัพท์มือถือของ Samsung นะฮะ เวลาใช้งานก็เข้ามาในเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ต จะเป็น Chrome จะเป็นอะไรก็ได้ที่มันสามารถแต่ว่าใส่ ยู อาร์ แอล ได้เนาะอย่างในที่นี้ผมจะใช้เป็นอ่าอินเทอร์เน็ตแอปอินเทอร์เน็ตแบบนี้ แล้วก็ใส่ตัว ยู อาร์ แอล ลงไปด้านบนแบบนี้ อ่าอันนี้เป็นหนึ่งเก้าสองมีบันทึกไว้ไหมไม่มีหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสี่ศูนย์โอเค อ่าอันนี้คือตัวอย่างเนาะเสร็จแล้วยังไงต่อเสร็จแล้วกดค้นหา มันก็จะพาผู้ใช้งานเข้าไปในหน้าเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่ได้สร้างเอาไว้นั่นเอง นะครับสามารถซูมขยายเพื่อทำการกดปุ่มได้แต่ว่าถ้าเกิดซูมขยายเข้ามาแบบนี้แล้วเราทำการกดลงไปที่ปุ่ม มันใช้งานได้ปกติแต่ว่าหน้านี้มันจะ refresh ตัวเองนะครับ ก็ถ้าใครไม่ถนัดก็ใช้เป็นแบบขยายปุ่มขยันขยาย ขยันขยายหน้าจอแบบนี้ก็ได้หรือถ้าใครขี้เกียจก็ ใช้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยถนัดเนื่องจากว่าปุ่มมันเล็ก นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ไซเบอร์ไทยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ